สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงาน ครอบครัวของฉันขึ้นมานะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย มีช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มีที่เขียนชื่อด้านล่างนะคะ จากโจทย์นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ย พับบ้าน และติดบ้านเนี่ยนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้ แล้วก็วาดรูปครอบครัวเด็กๆลงไปในบ้านนะคะกระดาษที่ใช้นะคะก็คือ นี่เลย กระดาษสีเขียวแผ่นนี้นะคะ เด็กๆที่เด็กๆได้รับนะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนเด็กๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อได้กระดาษมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆพับ ครึ่งหนึ่งครั้ง แอด นะคะ เอาใหม่นะ กระดาษเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก พับครึ่งหนึ่งครั้ง ตรึด พับเสร็จแล้วก็ หันมาฝั่งนี้เลย จากนั้นพับครึ่งอีกหนึ่งครั้ง นะคะ ค่อยๆพับครึ่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วรีดเลย พอรีดเสร็จแล้วปุ๊บ เอาออกมา เด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีรอยพับตรงนี้อีกแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็พับ เข้าไปหารอยพับเมื่อกี้ ข้างซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ข้างขวาอีกหนึ่งครั้ง รีดค่ะ รีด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  ก็จะเป็นในทำนองนี้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆกางออกมา เอานิ้วเนี่ย สอดไปแบบนี้ เพื่อให้มันออกมาเป็น หลังคาของบ้านค่ะ หลังคาที่หนึ่ง ส่วนฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ เอานิ้ว สอดลงไปทำแบบนี้แพลนเห็นไหมล่ะคะ ก็จะกลายเป็นหลังคาของบ้านแล้วก็จะมี บ้านแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆก็ใช้กาวนะคะ ที่ครูเบเบ้ให้ไปนะ กระปุกเล็กๆสีขาวนะคะ ทาไปบริเวณนี้ค่ะ นี่ตรงนี้นะลูกนะ แทนแทนแทนปุ๊บ แล้วติดลงไปเลย นี่นะคะ อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะคะ ทาฝั่งตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ติดลงไปเลย นะคะ เด็กๆก็จะได้บ้าน แล้วเนาะ จากนั้นก็เอากระดาษ นะคะ แผ่นสีขาวมา เด็กๆก็ เมื่อกี้มันเป็นแบบนี้เนาะ เด็กๆก็พลิกกลับ อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ทากาวให้ทั่วนะคะ นี่ถ้าเสร็จแล้วเด็กๆก็ แปะลงไปบริเวณชิ้นงานของเราค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ ตกแต่งบ้านของเด็กๆเองเดี๋ยวครูเบเบ้จะตกแต่งนะคะ